สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพจดังเผยผู้โดยสารโหนรถเมล์แน่นคนเต็มแล้วยังรับทุกป้ายงงหนักทั้งที่ขนส่งสั่งเว้นระยะเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมเพจ Facebook FM 91 Traffic Pro เผยแพร่ภาพจากผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งที่ถ่ายขณะอยู่บนรถเมล์ซึ่งพบว่ามีผู้โดยสารขึ้นไปอัดแน่นบนรถเมล์ไม่ได้มีการเว้นระยะห่างแต่อย่างใดโดยผู้ที่ส่งภาพมาระบุว่าเช้าวันนี้ที่ฉันเจออะไรที่เรียกว่าระวังสาย 504 เต็มขนาดนี้ยังรับทุกป้ายทั้งนี้เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดซึ่งพบผู้ติดเชื้อและผู้สัมผัสใกล้ชิดนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมกำหนดมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดในระบบคมนาคมขนส่งนายจิรุตกล่าวว่ากรมการขนส่งทางบกจึงได้ออกประกาศกรมการขนส่งทางบกเรื่องมาตรการปฏิบัติเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิดสำหรับผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะรถยนต์สาธารณะรถจักรยานยนต์สาธารณะสถานีขนส่งผู้โดยสารพนักงานขับรถผู้บริการและผู้โดยสารเพื่อความปลอดภัยของผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้โดยสารที่ต้องการใช้บริการการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะทุกประเภทโดยยึดมาตรการทางด้านสาธารณสุข MDSTTA อย่างเคร่งครัดและเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังขั้นสูงสุดได้กำหนดการจัดที่นั่งของรถโดยสารประจำทางและรถโดยสารไม่ประจำทางให้1ที่นั่งเว้น1ที่นั่งหรือให้2ที่นั่งสำหรับผู้โดยสารที่มาด้วยกันนั่งติดกันได้ซึ่งต้องมีจำนวนผู้โดยสารไม่เกิน70%ของจำนวนที่นั่งทั้งหมดหรือให้เหมาะสมตามประเภทของพาหนะอธิบดีกรมการขนส่งทางบกกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ